สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับคอลัมน์วิสามัญบันเทิงนะครับซึ่งเขียนโดยสันสตอแมนวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 23 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยน่าสนใจมากครับใช้คำว่าครอบงำกับบงการ เริ่มต้น สันสตอแมนก็หยิบยกเอาประโยคที่เป็นข้อเท็จจริงเป็นสัจธรรมขึ้นมาคุยกันเลยนะครับ ประโยคที่ว่านี้คืออะไรคือประโยคที่บอกว่าความจริงก็คือความจริงนี่แหละครับ ในเมื่อนายปรีชาใคร่ครวญบอกว่าได้ตัดสินใจลงสมัครสสกาญจนบุรีเขตหนึ่ง ในนามของพรรคประชากรไทยจริงเนี่ยนะครับก็ต้องให้เกียรติครับกับคนในพื้นที่ในการตัดสินใจของพวกเขา และถ้ายุได้เนี่ยอยากจะบอกหมวดจรูญวิมูลให้ช่วยลงแข่งทีนะครับเพราะว่านอกจากจะเป็นการเติมสีสันให้กับการเลือกตั้งแล้วเนี่ย ด้านหนึ่งก็จะได้รู้กันไปเลยนะครับว่าคดีหวย30ล้านเนี่ยคนเมืองกาญเขตหนึ่งเขาเชื่อใคร ส่วนนั่นใครเชื่อก็ออกลูกเป็นแมวเป็นแมวแล้วนะครับก็อะไรนะครับคำตอบของนายทักษิณชินวัตรกับคำถามที่ว่าน้องอิงเนี่ยพอจะเป็นนายกได้หรือไม่ ทักษิณตอบว่าอย่างนี้ ถ้าถามผมนะ เขาเป็นได้ดีทีเดียวนะครับแต่ผมเนี่ยชี้นำเขาไม่ได้หรอกครับเขาต้องตัดสินใจเองเพราะว่าผมเนี่ยครอบงำเขาไม่ได้แม้ว่าจะเป็นฐานะพ่อเขาโตแล้วนะครับคิดเองได้มีครอบครัวแล้วก็ต้องคิดเองได้ ผมก็แล้วแต่เขานะครับวันนี้เขาทุ่มเทให้กับพรรคเพื่อไทยมากผมในฐานะผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยเนี่ยก็ภูมิใจมากที่เขาเนี่ยทุ่มเทแม้ว่าจะท้องแก่ขนาดนี้เขาก็ยังทุ่มเท เขามีลักษณะที่ผมเองเนี่ยอาจจะไม่มีนะครับก็คือมี DNA แม่ผมเลยเชื่อว่าเขาจะทำได้ดีกว่าผมนะครับนี่ไงครับนี่ไงครับนี่ไงครับ ในสายตานายทักษิณเนี่ย ยังคงมองคนไทยว่าโง่เป็นควายอยู่ทั้งปีทั้งชาติเลยหรือยังไงครับหรือยังไงวะก็ได้เอา ถึงได้พูดโกหกตอแหลกะล่อนปลิ้นปล้อนยังไงก็ได้เนี่ย คำพูดที่บอกว่าผมชี้นำเขาไม่ได้เขาต้องตัดสินใจเองเพราะว่าผมครอบงำเขาไม่ได้ทุย ผมก็งงเหมือนกันนะครับ ในขณะที่ตอแหลบอกว่าผมครอบงำเขาไม่ได้แต่กลับไปฟาดธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ทักษิณบอกว่าอย่างนี้ วันนี้ผมงงมากธนาธรเนี่ยออกมาโจมตีเพื่อไทย ที่คนเคยบอกว่าก้าวไกลเนี่ยเหมือนประชาธิปัตย์ผมว่าก็ชักจะเหมือนขึ้นทุกวันแล้วนะครับ ไอ้เรื่องขายพ่วงหรือไม่พ่วงเนี่ยสรุปแล้วเพื่อไทยเขาไม่มีสาขาแล้วครับ และเขาก็ไม่คุยกับใครไม่จับมือกับใครล่วงหน้าด้วยคือใช้หลักการช่วยตัวเองไปก่อนผมคิดว่าเขาคงขายเดี่ยวนะครับไม่น่าจะขายพ่วง ทักษิณพูดอย่างนี้นี่แหละครับ แน่รู้ลึกรู้ดียิ่งกว่าทีวีพูลของเจ๊ติ๋มซะอีกนะครับทำยังก็เป็นเจ้าของพรรคอย่างนั้นแหละ แต่ผมว่าก็จริงอะนะครับอุ๊งอิ๊งกับหมอชลน่านเนี่ยจะไปคุยหรือจะไปจับมือกับใครล่วงหน้าได้แหละครับก็ต้องเจ้าของคอกเท่านั้นแหละครับที่จะทำอย่างนั้นได้จริงไหมครับ พูดถึงธนาธรก็พอดีอ่านบทความบางช่วงบางตอนของรองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตรซึ่งเคยเป็นรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับอาจารย์ในโพสต์เอาไว้เนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า ยังไม่ทันไรเลยครับ ผมก็ได้ยินคุณธนาธรเนี่ยไปให้สัมภาษณ์ในรายการรายการหนึ่งเช่นกัน ในทำนองว่าพรรคการเมืองในระบบรัฐสภาเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องมีการดีลกัน ก็คือตกลงกันนะครับเจรจากันมันไม่มีอะไรแปลกแล้วก็บอกว่าตั้งแต่พรบสุราเนี่ยผมบอกสสของผมนะครับผมบอกสสของผมว่าหน้าที่ของคุณเนี่ยคือไปหามือมาให้ได้251คนไม่เห็นมีอะไรแปลกนี่ครับ โอ้โห ไอ้คำว่าสสของผมเนี่ย มันทำให้เห็นชัดยิ่งกว่าชัดนะครับว่าพรรคก้าวไกล ไม่ได้หมายถึงว่าอยู่แค่ใต้เงาของธนาธรเท่านั้นนะครับแต่อยู่ใต้การบงการของธนาธรมาตลอดตั้งแต่ตั้งพรรคกันเลยนะครับเนี่ย พิธาลิ้มเจริญรัตน์เองก็ยอมรับว่าในช่วงที่มีปัญหากับอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลเนี่ยนะครับ พิธาบอกว่าคุณธนาธรเนี่ยมาขอให้รับตำแหน่งหัวหน้าพรรค นั่นแสดงว่าการโหวตเลือกหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยมันก็มีการกำหนดตัวมาแล้วสิครับ การโหวตจึงเป็นเพียงการทำเป็นพิธีเท่านั้นนะครับ อ่ะการหลุดครั้งนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าพรรคก้าวไกลต้องถูกยุบ อย่ามาโวยวายนะครับว่าถูกรังแกอีกแล้วเนี่ยเพราะถ้าหากว่ารักจะเล่นการเมืองมันก็ต้องระมัดระวังตัวตลอดเวลานะครับอย่าให้พลาดครับ เพราะจะมีฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็คอยจ้องจับผิดอยู่ตลอดเวลานั่นแหละครับ เอาละครับสำหรับการเมืองเนี่ยเรื่องแบบนี้มันก็ไม่มีอะไรแปลกเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าทอนครับ เริ่มรู้สึกหนาวๆร้อนๆบ้างไหมครับทอนครับ